สวัสดียามเช้าครับนะ พบกับ Sorn Fishing แล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาพามาตีปลาช่อนข้างทาง หมายเดิมครับ แต่เปลี่ยนเวลาครับ ลองมาตอนเช้ามั่ง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงได้6 โมงกว่าๆ6 โมงนิดๆเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าจะโดนไซส์ใหญ่ไหม เพราะว่าเห็นเขาบอกว่า ใหญ่ๆกัดเช้าหมายนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ โอ้ยนี่แหนบติดเต็มหมดเลยครับ
ลูกพี่
ครับผม
ตังค์สัก5 บาทนะ
มีพี่
5 บาทได้ป่ะ
เอาไป20เลยพี่ไม่มีเศษ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นี่ครับเราก็ต้องช่วยเหลือครับเขา
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ไปเลย ซื้อกาแฟพี่ ครับเขา ไม่ค่อยมีครับ เขาต้องอยู่เพิงแบบนี้ครับ ก็ ลองไปฟังนู้นดีกว่าครับ มันตามออกมาแต่ไม่ยอมกัดครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน เป็นซีโฟครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้ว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  กัดแล้วกัดแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับ เห็นเป็นซีโฟได้ผลแล้ว กัดแล้วครับ อยู่ อยู่ครับอยู่ นี่ตัวน้อย นี่ครับ เปลี่ยนเป็นซีโฟปุ๊บ เอาเลยครับบางทีมัน ระแวงมันเหมือน บางทีเราก็ต้องเปลี่ยนดูครับ เพราะปลาที่นี่มันจะค่อนข้างระแวงนะครับ นี่ อมเข้าไปโอ้โหรอยฟันมัน ซีโฟสีน้ำตาลครับ โดนแล้วครับไม่แห้วแล้วครับ ฝากไว้ครับปลาถึงปลาจะน้อยแต่ก็ยังดีกว่าแห้วครับ เอ้ครับ เอ้ครับเดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ซีโฟสีน้ำตาล แต่ตัวที่ตามที่แรกใหญ่กว่านี้ครับ ย้อนแสง อันนี้ครับ ซีโฟสีน้ำตาล ปึ๊บ สวยงาม โอเคครับปล่อยดีกว่า ปล่อยนะครับ ไป เอาใหม่ครับ วัดเบาๆก็อยู่ครับปลา อมลากเนียนเลยนะตัวเล็ก ชมกันต่อครับซีโฟ เปลี่ยนทางนี้มั้งครับ ทางฝั่งนี้นะ ผมพยายามวัดปลาให้เบาลง <laughs> กลัวมันจะบินเห็นแล้วมันเป็นตัวเล็ก กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว กัดแล้วนอนนิ่งเลย วัดสิครับ วัดสิครับวัดสิครับ วัดสิครับ วัดสิครับ นี่อ้าวเหี้ยเอาซีโฟกูไปแล้ว นี่ครับตัวที่สอง สองไม้เองนะเอ้ยไม่ใช่ไม้นู้นได้ปุ๊บมาตีนี้ไม้เดียวครับโดนเลย ซีโฟ ซีโฟสีน้ำตาลครับ แต่ว่ามันล่อเหยื่อผมไปแล้ว ใช่ปะ นี่ครับตัวที่สองแล้ว จุย ซีโฟสีน้ำตาลทำงานครับ มาถ่ายรูป ตัวนี้อ้วนเลย ไซส์พอๆกับตัวแรกเมื่อกี้เลยครับ ใหญ่ฟะหน่อย ปล่อยครับ กล้องเปิดป่ะเนี่ย เปิดอยู่ นี่ครับ ปลาช่อน ไป เจอกันใหม่โตก่อนนะ วันนี้กัดซีโฟครับ โอเคครับนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางซีโฟครับ มีตัวยังไงก็โดนครับเล็กใหญ่กัดได้หมด เหยื่อยางลุงแซมครับ โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ